สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ประจำวันนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับตอนนี้ภาพรวมเนี่ยสถานการณ์กลับขยับเข้ามาสูงขึ้นนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ครับตอนนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาพรวมเนี่ยเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับเป็นอยู่ในระดับสีส้มนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในหลาย ๆ พื้นที่มีเพียงบางมีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นนะครับตอนนี้ของกรุงเทพมหานครที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับระดับสีเหลืองครับระดับปานกลาง เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับตอนนี้ภาคตะวันออกนะครับภาพรวมเนี่ยก็อาจจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีหลาย ๆ จังหวัดตอนนี้นะครับที่สถานการณ์เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับอยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพมาดูกันที่พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกกันบ้างนะครับวันนี้ภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับภาพรวมก็เกินเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในระดับสีส้มนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ ขยับเข้ามาดูกันที่พื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับภาคอีสานวันนี้นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดนะครับตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งจังหวัดตอนนี้นะครับที่เกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับก็คือที่จังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้เป็นสีส้มนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ มาดูกันที่พื้นที่ที่ต้องจับตาเฝ้าระวังในขณะนี้เลยนะครับก็คือพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือครับต้องเรียนว่าวันนี้พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนี่ยสถานการณ์ดีกว่าเมื่อวานครับวันนี้เนี่ยพบจุดสีแดงน้อยลงกว่าเมื่อวานนะครับในหลาย ๆ จังหวัดแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ายังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็จังหวัดที่ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็ยังคงเป็นจังหวัดเดิมๆที่อยู่ประชิดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นสีแดงอยู่นะครับมีผลกระทบต่อสุขภาพก็คือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ที่จังหวัดน่านครับตอนนี้ที่ค่ารายชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่ายังคงค่อนข้างสูงอยู่นะครับในขณะนี้ครับ สำหรับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าวันนี้นะครับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสถานการณ์จุดความร้อนก็ถือว่ายังคงสูงอยู่นะครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็สำหรับประเทศไทยวันนี้นะครับก็ขยับสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับวันนี้เนี่ยพบจุดความร้อนนะครับกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับแล้วก็สัดส่วนหลักๆยังคงพบเจอในพื้นที่ป่าเช่นเคยนะครับแล้วก็พื้นที่ที่พบเจอการเผาเนี่ยก็ยังคงพบเจอกระจายอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับเช่นเคยครับ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงวันเสาร์วันเสาร์ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับตั้งแต่ช่วงหลังตั้งแต่ช่วงวันเสาร์เป็นต้นไปครับแต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะอยู่ในอาจจะมีการขยับสูงขึ้นนะครับในบางจังหวัดนะครับบางพื้นที่นะครับของภาคอีสานครับแต่ว่าพื้นที่ที่ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยเนี่ยก็คือพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับที่สถานการณ์เนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะยังคงสูงขึ้นอยู่นะครับในช่วงปลายสัปดาห์นี้ไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ ทั้งนี้นะครับช่วงนี้ทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ